ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เจ้าเด็กนี่ อยากให้พวกเราเข้าร่วมกองกำลัง เออ แกคิดว่าตัวเองเป็นใครแน่ ถึงจะเป็นผู้ชนะของการทดสอบอาณาเขตมอนสเตอร์ก็เถอะนะ อืม แต่ว่าเขาก็ยังเป็นแค่ขุนพลระดับสูงอยู่ ถ้าคุณเข้าร่วมกับพวกเรา มันน่าจะดีกว่านะ ไม่เช่นนั้นแล้ว พวกคุณจะไม่มีโอกาสชนะในสงครามครั้งนี้ เฮ้ย จ๋องหองเกินไปแล้ว พวกเราจะทำให้แกชดใช้ที่กล้ามาปากเสียกับพวกเราเอง หมอนี่บอกว่า อย่าให้เราเข้าร่วมกองกำลังสินะ เฮ้ย งั้นพวกเราจะทำให้แกเข้าใจเองว่า ความรู้สึกที่ต้องเสียหน้ามันเป็นยังไง เฮ้ย ถ้าเซนส์กับการมองเห็น เขตแดนต่อสู้ถูกใช้งานพร้อมกัน มันจะช่วยให้ความเร็วของขุนพลระดับสูงลดลงได้หรือเปล่านะ โอ้ คนไหนกันที่อยู่ระดับเดียวกับฉัน เอ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้ย ฉันไม่เห็นเขาขยับสักนิด ฉันขอลอง skill ของร่างกายของแบบฟานาติคอนหน่อยเถอะ คำสั่ง เขตแดนต่อสู้ คำสั่งเขตแดนต่อสู้ โจมตีสวนกลับ คำสั่งเขตแดนต่อสู้ ลดพลัง โอ้ย ทำไมมีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของฉัน เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อะไรนะ เขาเอาชนะ เลอกงกับสู้หลงได้ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่วินาที เออเฮ้อ อัจฉริยะตัวท็อปของสาขาเราแพ้แล้วเหรอเนี่ยไอ้ยอ อืม ไม่คิดมาก่อนเลยว่า คำสั่งเขตแดนต่อสู้ มันไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อลดพลังของเป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่มันยังช่วยหยุดยั้ง การใช้งาน skill ของศัตรูด้วย แม้ว่ามันจะส่งผลแค่ชั่วคราวก็ตาม แต่มันเป็นตัวตัดสินในการต่อสู้ระดับสูงได้ อืม อย่างไรก็ตาม เขตแดนต่อสู้ของฉัน มันยังเป็นแค่ขั้นต้น มันจึงมีระยะเพียงแค่สองเมตรเท่านั้น มันยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบอยู่ โอ้ เก่งมากเลยน้องฟ้าน รูปแบบเขตแดนต่อสู้ขั้นต้นของเขาสามารถครอบคลุมได้ถึงสองเมตรแล้ว ถึงฉันไม่อยากยอมรับก็เถอะ แต่ว่าความสามารถของเขาเหนือกว่าฉันจริงๆ เออ ท่านเย่ เด็กคนนี้อายุแค่ยี่สิบจริงๆนะเหรอ อืม เขาโกหกเรื่องอายุหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะแค่หน้าเด็กก็ได้นะ <laughs> อืม เพียงเพราะว่ามีคนเก่งกว่าพวกนาย อย่าได้กล่าวหาเขาอย่างลอยๆอย่างนั้นสิ สิ่งที่พวกนายควรทำในตอนนี้คือ การฝึกฝน เพื่อพัฒนาตัวเองให้ทันเหล่าอัจฉริยะพวกนี้ต่างหาก ตอนนี้ นายยังเป็นเด็กหนุ่มที่เก่งที่สุดในสมาคมทหารรับจ้างเมืองจงหลินแล้วล่ะ แต่อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ ที่นี่ยังมีอัจฉริยะอยู่อีกเยอะ ดังนั้นแล้ว อย่าได้หลงระเริงเกินไป ให้ถือว่าในเรื่องวันนี้เป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง พวกนายเองก็เหมือนกัน ฝึกให้หนัก เพื่อที่จะตามให้ทันอัจฉริยะคนอื่นๆ เข้าใจไหม เออครับท่านเย่ครับ เข้าใจแล้วครับท่าน อืม พวกนายทั้งคู่ ก่อปัญหาและทำตัวหยาบคายกับแขก วี ไอ พี ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ซะ การฝึกของพวกนายจะถูกเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า นับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป เออ นายเก่งจริงๆ เออ ขอโทษที่เสียมารยาทไปก่อนหน้านี้ พวกเราขอโทษด้วย เออ คุณโช ฉันขอโทษด้วยนะ อืม วันนี้เราพอแค่นี้กันเถอะ ไปกันเถอะ โซฟาน ครับ อีกไม่นานคนทั้งประเทศจีนต้องรู้จักเขาแน่ เอ้ย ฉันไม่เสียใจเลยที่แพ้ให้กับคนอย่างเขาอะฉันอยากจะสั่งสอนเจ้าพวกบ้านั้นมานานละ แต่ว่าฉันหาโอกาสเหมาะๆไม่ได้สักที อืม โซฟาน ขอบใจนะ ที่นายช่วยสั่งสอนบทเรียนดีๆให้กับพวกเขา ผมยินดีมากครับ ที่ได้ช่วยพี่เย่ เออ จริงๆแล้ว เดอกงกับคนอื่นๆเองก็เป็นกำลังหลักของแคมป์ฝึกนี้ อืม คนโง่เขลาเป็นคนที่แข็งแกร่งไม่ได้หรอกนะ อืม สมกับเป็นประธานของสมาคมทหารรับจ้าง เมืองจงหลิน เธอมีทั้งความเป็นผู้นำ และมีความสามารถด้านการพัฒนา อืม พี่ถูกพูดครับ พี่เย ท่านเย่ คนที่ท่านเคยบอกไว้ อืม เขาต้องการการคุ้มกันเพื่อที่จะเข้าไปยังงานประมูลใช่ไหม เออ ใครเหรอครับ ที่บอกว่าต้องการการคุ้มกัน หรือว่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่จะไปประมูลเอาสมบัติหายากครับ อืม ใช่ เขานั่นล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนพยายามปองร้ายเขาอยู่ นายอยากจะมาดูด้วยกันกับฉันหรือเปล่า ได้ครับ ผมจะไปกับพี่ด้วย อืม พี่เย่ที่นี่เป็นที่พักของ ลูกค้าคนนั้นใช่ไหม แปลกดีนะ คนที่ต้องการจะประมูลสมบัติหายาก ทำไมถึงต้องมาอยู่แบบนี้ด้วย อืม คนพวกนี้เขามีสมบัติหายากอยู่แน่นอนว่าการซ่อนตัวในที่ลับตาคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วก็อย่าเปิดเผยตัวตนของพวกเราล่ะ ให้เรียกฉันว่าพี่เฉยๆก็พอ อ่าพี่ครับ พี่ครับ พวกเขามากันแล้ว เร็วเข้า พวกเราต้องไปจับตัวเป้าหมายมา ถ้าเขาขัดขืนแล้วก็ให้ฆ่าเขาแล้วก็เอาสมบัติมาได้เลย โอ้ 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 โอ้ใครกัน โอ้ย เราโดนโจมตี โอ้ย ไม่คิดเลยว่าหมอนั่นจะจ้างคนมาคุ้มกันเขา มีผู้บุกรุกมาจากอีกทางอยู่ น้อง ฝากจัดการที่เหลือด้วยนะ ฉันจะไปปกป้องลูกค้าของเราเอง ไว้ใจได้เลยครับ พวกเขามีกำลังเสริม คนพวกนั้น ได้ความช่วยเหลือมาแล้ว กล้ามากเนาะ ที่โจมตีอย่างโจ่งแจ้งต่อหน้าอำนาจแห่งสมาคมทหารรับจ้างจงหลิงแห่งนี้ ดื้อด้านกันซะจริงๆ สมาคมทหารรับจ้างจงหลิง พวกเรากำลังจะไปพาตัวเข้ามา ต่อให้หมอนั่นเป็นญาติกับ นี่เชิญเย่พวกเราก็จะทำ โอ้ยมีกันเยอะจริงๆ แต่ฉันคิดว่าพวกแกกลับไปในที่ที่แกจากมาจะดีกว่านะ เฮ้ยหมอนั่นเป็นใคร สมาคมทหารรับจ้างจงหลิง มีนักดาบที่แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ยพลังของเขาเทียบเลยกับ เฮ้ยเทพสงครามเลย ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านครับผมพาทีม support มาแล้ว ดีมาก โซฟานคอยดูแลอยู่อีกฝั่งแค่ขับไล่พวกเขาไปก็พอ ดังนั้นไม่ต้องตามพวกเขาไปเข้าใจไหม ครับ ไปกันเลยเอาแล้วนะ อัดมันให้เละ เฮ้ยเขายังเด็กอยู่เลย แต่ว่าเขามีพลังเทียบเท่ากับเทพสงครามได้ยังไงกัน เออเป็นเด็กที่น่ากลัวจริงๆ อืมแม้ว่าฉันยังเป็นแค่ขุนพลระดับสูงก็ตาม แต่ด้วยพลังดาบเพลิงและเขตแดนต่อสู้ของฉันแล้ว ฉันสามารถเอาชนะเทพสงครามพวกนี้ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม พลังในตอนนี้ของฉันยังใช้การไม่ได้ ฉันต้องเร่งมือเรียกเปลี่ยนไปเป็นเทพสงครามให้เร็วที่สุด ไหนๆพวกนี้ก็กล้าที่จะแสดงตัวออกมาแล้ว ฉันจะใช้พวกเขาเป็นเครื่องสังเวยให้กับแต้ม Attribute เพื่อเพิ่มพลังให้กับฉัน อยู่นิ่งๆไปจะดีกว่านะ Smash Attribute บวกหนึ่ง Smash Attribute บวกหนึ่ง โอ้ยน่ากลัวชัดๆเอ้ยนี่ยมทูตนี่หว่าเฮ้ยหนีเหอะพวกเราหนีเอาตัวรอดเป็นยอดดีไอ้ยอ เออมันมีแค่คนเดียวที่เฝ้าประตูอยู่ทำไมพวกแก เอ้ยเด็กนั่นแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวเหรอ ไอ้เด็กคนนี้อายุยังไม่ถึงยี่สิบ แต่ว่าเขาถือครองพลังเทียบเคียงกับเทพสงครามแล้ว ในอนาคตข้างหน้า ในอนาคตไม่มีใครรับมือได้แน่ โอ้ยถอยเร็วถอยเร็ววิ่ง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  วิ่ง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  โอ้ย เราจะปล่อยเขาเขาหนีไปจริงๆเหรอ อืมลืมคำสั่งของประธานแล้วไง ภารกิจของพวกเราเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะคุณปลอดภัยแล้ว ขอบใจมากนะ ที่ช่วยปกป้องฉันเอาไว้ เออฉันนึกว่าครั้งนี้ฉันจะต้องตายจริงๆแล้วซะอีก ไม่เป็นไรค่ะท่าน มันเป็นหน้าที่ที่ของพวกเรา ต้องรับผิดชอบในการปกป้องลูกค้า โอ้ ลุงคนนี้กำลังป่วยอยู่ ทำไมเขาถึงไม่ใช้สมบัติหายากเพื่อรักษาตัวเองกันนะ อืมตามข้อตกลง ฉันจะให้สมบัติหายากกับทางสมาคมสาขาเมืองจงหลินไปเพื่อความปลอดภัยก็แล้วกัน เธอได้เอาของที่ฉันขอไว้มาหรือเปล่า เออนี่ค่ะของที่ท่านขอไว้ ฉันคิดว่าท่านควรอยู่ให้ห่างจากสมาคมสาขาเมืองจงหลินไปสักพักก่อนนะคะตอนนี้มันยังไม่ปลอดภัย เออเออโอเค เธอเก่งทั้งเรื่องทำธุรกิจจริงๆเลยฉันหวังว่าเธอจะทำตามข้อตกลงและเอาสมบัติชิ้นนี้ไปประมูลนะ อืมแน่นอนค่ะไม่ต้องเป็นห่วง เออพี่ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม พี่กับผอ.ดูฉิงมีความแค้นอะไรกันอยู่อะ เอ้ยเปล่าเลย คนคนนั้นเขาแค่ไล่ตามฉันมาก่อน และฉันก็ปฏิเสธเขาไปแล้วด้วย อืมฉันไม่ชอบผู้ชายแก่น่ะ อ๋อไล่ตามคืออะไรไล่ตามจีบเหรอ เออ ฉันชอบคนอย่างน้องฝานมากกว่าเออพี่ <laughs> ล้อเล่นนะ ฉันปฏิเสธผอ.ดูฉิงด้วยเหตุผลอีกอย่างนั่นก็เพราะว่า ฉันต้องการรักษาความเป็นกลางเอาไว้และไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขา เข้าใจแล้วครับ อืม การประมูลได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วครับเอาละเรามาดูของล็อตแรกกันเลย ยี่สิบห้าล้าน สามสิบล้าน สี่สิบล้านครั้งที่หนึ่งสี่สิบล้านครั้งที่สอง โอ้แค่ล็อตแรกราคาพุ่งถึงสี่สิบล้านเลยเหรอ การประมูลที่เมืองจินหนิงก่อนหน้านี้ ถูกเปิดด้วยราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเท่านั้นเอง โอ้สองงานนี้มันแตกต่างกันเป็นอย่างมาก เออพี่เย่พูดไว้ใช่ไหมครับว่ายังเหลือไอเทมพิเศษอื่นๆในงานประมูลครั้งนี้ ไอเทมนอกเหนือจากสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้น อืมใจเย็นๆสิน้องฟ้าน เดี๋ยวนายก็ได้รู้เองแหละน่า พี่เย่ก็ <laughs> สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน นี่คือสองล็อตพิเศษสำหรับการประมูลครั้งนี้ พวกมันเป็นของที่ถูกค้นพบ ในรังมอนสเตอร์สีเทา สมบัติจากรังมอนสเตอร์สีเทา เอ้ยสมบัติจากรังมอนสเตอร์สีเทาเหรอ เออนั่นเป็นส่วนหนึ่งในรังมอนสเตอร์หลักทั้งห้า รังมอนสเตอร์สีเทาใช่ไหมครับ มันถูกตั้งอยู่ระหว่างเมืองจงหลินและเมืองจินไห่ และเป็นหนึ่งในห้ารังมอนสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในจีนอีกด้วย รังมอนสเตอร์สีเทาเมืองจินไห่ป่าสีเทาเมืองจงหลิน นี่คือล็อตพิเศษ ล็อตพิเศษล็อตแรกครับ ชุดเกราะเทพสงคราม จากการรับรองของท่านประธานนี่คือชุดเกราะเก่าของท่านเทพสงครามระดับกลาง แม้ว่ามันอาจจะมีผุพังไปบ้างแต่มันยังมีพลังป้องกันสูงอยู่ผลของมันนั้นเทียบเท่ากับส่วนหนึ่งของอุปกรณ์สวมใส่ของเทพสงครามระดับกลางได้เลย โหอะไรกันนะไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสมบัติอย่างชุดเกราะเทพสงครามจะถูกเอามาวางในงานประมูลได้อะ เอ้ยต้องมีอะไรผิดพลาดไปแน่ๆ ของแบบนั้นมันต้องไปอยู่ท้ายๆสิ ทำไมถึงได้ถูกส่งออกมาครึ่งทางการประมูลอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยล้านร้อยห้าสิบล้านห้าร้อยล้าน เฮ้อ คิดหรือว่าจะประมูลสมบัติชิ้นนั้นได้ด้วยเงินเพียงแค่ห้าร้อยล้านฝันไปเถอะ หกร้อยล้าน พี่เย่ คนที่อยู่ตรงนั้นคือใครเหรอครับ อืมจะเป็นใครไปได้อีกล่ะเขาคือจงหวูที่มาจากตระกูลจงไง อัจฉริยะคนแรกของตระกูลจง ตระกูลพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีเมื่อคืนนี้ด้วย หนึ่งจุดพันล้านโอ้โห จงหวูอายุสามสิบสี่ปีเป็นเทพสงครามระดับสูง ทุกคนว่าไงทุกคน หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือ กับตระกูลของฉันและไม่สร้างความร้าวฉานให้กันนะโอเคไหม เออตระกูลจงเหรอ พวกเขาจะใช้พลังของตัวเองเพื่อกดดันคนอื่น เงียบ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  เดี๋ยวซวยไปด้วยหรือไงเฮ้ย น้องชายฉันเสนอราคาสำหรับชุดเกราะเทพสงคราม ไปหนึ่งจุดพันห้าล้าน ไม่คิดแล้วว่ามันเหมาะสมแล้วฮ่าฮ่านายน้อยวู ไอเทมเป้าหมายของพวกเรานั้น มีการแย่งชิงกันสูง คุณควร save เงินไว้บ้างก็ดีนะครับ เฮ้ยไม่ต้องห่วง ฉันเตรียมเงินมามหาศาลสำหรับการประมูลครั้งนี้ เราจะไปไอเทมเป้าหมายของพวกเราอย่างแน่นอน อืมเรารวยเรารวยรู้ไหมเรารวย เฮ้อถ้าไม่ใช่เพราะแกส่งคนไปน้อยในเมื่อคืนก่อนหน้านี้ ฉันก็คงไม่จำเป็นต้องมาประมูลด้วยตัวเองแบบนี้หรอก master ที่ผมส่งไปนั้นแข็งแกร่ง ไม่ต่างอะไรไปจาก master ของสมาคมจงหลินเลย แต่ผมคาดไม่ถึงว่าพวกเขาจะส่งคนมาดักรอพวกเราในคืนนั้น เออเราเลิก เลิกพูดถึงเรื่องคืนนั้นกันเถอะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ในสาขาจงหลิน และผมกลัวว่าอาจจะมีคนอื่นมาได้ยินเอาเข้า อืมคืนนั้น พี่เย่ คนที่ชื่อจงนั่นประมูลชุดเกราะเทพสงครามไป มันไม่ได้อยู่ในแผนของเขาใช่ไหมครับ อืมใจเย็นโซฟาน โชว์มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแหละ นายคอยดูล็อตพิเศษที่สองก่อนเถอะ สมบัติที่ว่านั่น แม้แต่ฉันเองก็ไม่สามารถยืนยันเรื่องการทำงานของมันได้ สมบัติที่แม้แต่มาสเตอร์นักประเมินราคา ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้